ครับสำหรับวันนี้นะครับก็จะมาสอนนะครับการทำ AR นะครับ เมื่อการ์ดมาชนกันนะครับให้เกิดผลลัพธ์นะครับขึ้นมานะครับ ก็ก่อนอื่นเลยนะครับ เราก็ต้องทำโปรเจกต์ขึ้นมาก่อน ผมจะรวบรัดนะครับ ก็คือผมจะ วางโมเดลเรียบร้อยแล้วนะครับ โดยตัวนี้นะครับ โมเดลของผมอยู่ส่วนนี้นะครับ ก็คือโมเดล Circle นะครับเป็นรูปทรงกลมนะครับ อยู่ตรงนี้นะครับ ส่วนแผ่นต่อมานะครับ ชื่อว่า Circle นะครับ ก็คือแผ่นคำตอบแล้วก็สูตรนะครับ ซึ่งนะครับก็ นะครับวางทับกันนะครับ ก็จะมี question mark นะครับ ก็คือกระดาษแผ่นนี้ก็คือจะโผล่ออกมาก่อนที่วัตถุจะชนกันนะครับ แล้วก็สูตรข้างบนนี้นะครับ ก็จะเป็น นะครับสำหรับที่จะโผล่มาเมื่อวัตถุชนกันนะครับ เราก็วางทับกันไว้แบบนี้นะครับ ต่อมานะครับเราจะมาดูวิธีชนกันนะครับ ก็ ก่อนอื่นนะครับ สคริปต์ที่ผมให้ดาวน์โหลดไปนะครับ ก็ Import เข้ามาในโปรเจกต์ก่อนนะครับ ก็ชื่อว่า corridor check นะครับ ตัวนี้นะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับเดี๋ยวผมคลิกเข้าไปนะครับในสคริปต์ตัวนี้นะครับ เพื่อเปิดการแก้ไขขึ้นมานะครับ รอสักครู่ครับ นะครับ นี่นะครับ corridor check ที่เราเปิดขึ้นมาเมื่อกี้นะครับ ก็จะมีโค้ด แบบนี้นะครับ ก็ ไม่ต้องไปสนใจที่อื่นนะครับ เพราะว่าผมแก้โค้ดส่วนหนึ่งไปแล้วนะครับ ให้เรามาสนใจตรงบรรทัดที่ 24 นะครับ if นะครับ gamebox object นะครับ dot name นะครับ ชื่อที่อยู่ในส่วนนี้นะครับ ก็ให้เปลี่ยนเป็นชื่อของ นะครับ ให้เปลี่ยนเป็นชื่อของวัตถุที่จะแสดงผลลัพธ์นะครับ ก็คือผมตั้งชื่อว่า circle นะครับ ก็พิมพ์นะครับ ว่า circle นะครับ ตรงนี้นะครับ แก้ส่วนนี้เท่านั้นนะครับ ให้เป็นชื่อของ วัตถุที่จะแสดงผลลัพธ์นะครับ ตัวพิมพ์ใหญ่ก็ต้องตัวพิมพ์ใหญ่เหมือนกันนะครับ เมื่อแก้เสร็จแล้วนะครับ ก็ นะครับกด save ได้นะครับ ครับ ต่อไปนะครับเมื่อเราเซฟเสร็จแล้วครับ เราก็มา สร้างนะครับกล่องนะครับ ก็ให้คลิกเลือกนะครับที่โมเดลของ ตัวโมเดลนะครับ เลื่อนลงมานะครับ ขวาสุดนะครับ add component นะครับ ให้เราเลือกที่นะครับ physics นะครับ เลือกที่ box collider นะครับ นี่ครับ เราก็จะตั้งนะครับ ให้ไซส์นะครับ ไซส์ของ x นะครับ เท่ากับประมาณ 1.2 นะครับ y นะครับ ประมาณ 0.7 นะครับ แล้วก็ z ก็เป็น 1.2 เหมือนกันนะครับ นี่ครับ เราสร้างเสร็จแล้วครับ ก็ นะครับ เสร็จแล้วนะครับ ต่อมาครับ เป็นการสร้างของ กล่องข้อความมากนะครับ ก็มาคลิกเลือกที่ Circle นะครับ ทำเหมือนกันครับ add component นะครับ ก็เลือกตัวเลือกเดิมนะครับ แล้วตรงนี้นะครับให้เลือกเป็น sphere collider นะครับ เป็นรูปทรงกลมนะครับ ให้เลื่อนลงมานะครับ ปรับไซส์ของ radius นะครับ รัศมีนะครับ ให้เป็น 0.5 ให้เป็น 0.7 นะครับ ขออภัยนะครับ นะครับ เราก็ได้กล่องเข้ามาแล้วครับ พอเสร็จสิ้นตอนนี้นะครับ เราก็ นะครับ โค้ดที่เรา นะครับ ทำไว้เป็น ส่วนแรกนะครับ ผมลืมไปนะครับ ส่วนของโมเดลนะครับ ให้เรามาดูที่ component ตัวนี้ก่อนนะครับ แป๊บนึงนะครับ นี่ครับ ส่วนของโมเดลนะครับ ให้เรามา add component นะครับ ที่มีชื่อว่า สักครู่นะครับ ให้เรามา add component นะครับ ที่มีชื่อว่านะครับ rigid body นะครับ ตัวนี้นะครับ นะครับ เมื่อ add เข้าไปแล้วนะครับ ก็ให้เราติ๊ก นะครับ use gravity ออกนะครับ แล้วก็ในส่วนของ constant นะครับ ให้เรามาติ๊กถูกทั้งหมดนะครับ แกน x แกน y แกน z นะครับ ก็เสร็จแล้วครับสำหรับโมเดลนะครับ พอเราได้ <coughs> กล่องแล้วนะครับ กล่องของ โมเดลแล้วก็แผ่น คำตอบแล้วครับ ต่อไปนะครับ เราก็จะมานะครับใช้สคริปต์นะครับ ก็ง่ายๆครับ ลากสคริปต์ที่เราเซฟไปแล้วนะครับ ให้ลากมาที่แผ่นของโมเดลนะครับ วางลงไปนะครับ นี่ครับ เราก็จะมาสังเกตดูนะครับ ก็จะมี component เพิ่มขึ้นมานะครับ ก็มีชื่อว่า collider check นะครับ เป็นสคริปต์นะครับ <coughs> ขั้นตอนต่อไปนะครับ เรา มาคลิกกลางของ นะครับ แผ่นนี้นะครับ ขึ้นมานะครับ ให้เรามาเลือกนะครับ นี่ครับ circle เท่ากับ1นะครับ ก็คือแผ่นของสูตรนะครับ ให้เราไปติ๊กตรงนี้ออกนะครับ บนนะครับ ติ๊กนะครับ ก็จะเหลือแค่เครื่องหมายคำถามนะครับ พอถึงตรงนี้ครับ ให้มาคลิกที่โมเดลใหม่นะครับ เลื่อนลงมาที่ collider check เหมือนเดิมนะครับ สคริปต์ตรงนี้นะครับ ให้เราลากนะครับ circle เท่ากับ 1 หรือแผ่นสูตรนะครับ มาไว้ที่ on to card นะครับ แล้วก็มาลากตรงนะครับแผ่นสูตรใหม่อีกรอบนะครับ สักครู่นะครับ ลากมาไว้ที่ answer image นะครับ เนี่ยนะครับ ส่วนต่อไปนะครับก็คือส่วนของ particle object นะครับ ส่วนนี้นะครับจะเป็นเอฟเฟกต์แสงนะครับที่ผมใส่เข้าไปนะครับ ก็คนอื่นอาจจะไม่มีนะครับ ถ้ามีนะครับให้ลากนะครับ มาใส่ตรงนะครับ particle object นะครับ ต่อไปในส่วนของ ADO source นะครับ ก็ให้เรามาลากนะครับตัวโมเดลของ Circle นะครับ ที่เราได้แทรกเสียงไว้ก่อนหน้านั้นนะครับ ให้ลากมาไว้นะครับ เสร็จเรียบร้อยครับสำหรับการทำให้วัตถุชนกันนะครับ ครับต่อไปนะครับเราก็จะมาทดสอบนะครับว่าที่เราทำมานะครับถูกต้องหรือเปล่าใช้ได้หรือเปล่านะครับ ก็เรามาคลิก play ตรงนี้เลยนะครับ รอสักครู่ครับ นะครับ ครับสำหรับ marker แผ่นนี้นะผมใช้เป็นคำถามหรือสูตรนะครับ ก็อย่างที่เห็นนะครับ จะขึ้นมาเป็น question mark ก่อนนะครับ เพราะยังไม่รู้คำตอบนะครับ ส่วนแผ่นที่2นะครับ ผมทำขึ้นมาเพื่อเป็นโมเดลนะครับ ก็คือ circle ทรงกลมนะครับ เมื่อเราเอา2สิ่งนี้นะครับ มาลองมาชนกันนะครับ ยังไม่เสถียรเท่าไหร่นะครับ นี่นะครับ เราก็จะได้นะครับ เมื่อชนกันนะครับ เมื่ออยู่ห่างกันนะครับ เมื่อชนกันนะครับ นะครับ เราก็ได้แล้วนะครับสำหรับนะครับ เมื่อทำให้วัตถุชนกันนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมครับ ขอบคุณครับ